ตัวหนึ่งก็คือธาตุเหล็ก ย้ำทุกครั้งนะว่าธาตุเหล็กอ่ะ ไม่ได้จำเป็นสำหรับทุกคน นะก็ทาร่าไปเอาเหล็กมาเสริมโดยที่ไม่ได้ตรวจว่าตัวเองขาดหรือเปล่า เพราะมันมีผลเสีย มากๆด้วย ถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ได้ขาดธาตุเหล็ก แล้วเราด้านไปกินเหล็กเสริมเหมือนแบบกินวิตามินซีกินวิตามินบีกิน แมกนีเซียมกินอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเหล็กไม่ใช่นะ เหล็กเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบถ้าขาดถึงกินช่วง stress มากๆเนี่ยอาจจะไปเจาะเลือดดูเนาะถ้าเกิด ต้องเสริมเพราะว่าความเครียดมันจะทำให้ ร่างกายแบบ ลดการ absorb ธาตุเหล็ก ได้ลงก็แค่เพิ่มโอกาสที่จะขาดธาตุเหล็กได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นผู้หญิงวัย 50 ที่ฮอร์โมนก็เริ่ม drop นะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องเลือดประจำเดือนมาเยอะมากๆ มาถี่มากๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วพอเครียดด้วยเนี่ย คือการดูดความเครียดทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กน้อยลง ในขณะเดียวกันก็มีการเสียเลือดไปเยอะนะคะ ก็จะซีด ในกลุ่มนี้จะต้องเสริมธาตุเหล็ก เหล็กเนี่ยโดยตัวมันเนี่ย ถ้ากินเข้าไปมันจะเป็นอนุมูลอิสระนะไอทำลายเซลล์ทำให้แก่เร็ว เอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้เรื่องไหนได้บ้าง ถ้าเรารู้แล้วว่าช่วงที่เราเครียดนานๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขาดธาตุเหล็กได้เพราะว่าการดูดซึมเหล็กเนี่ยมันน้อยลงถูกปะ ก็ควรที่จะเลี่ยง กิน อาหารที่ไปบล็อกการดูดซึมธาตุเหล็ก ปริมาณลงหรือลองดูซิว่า มันมีสารอาหารกลุ่มไหนที่ไปบล็อกการดูดซึมธาตุเหล็กบ้าง ชาเขียว มันจะไปลดการดูดซึม เหล็กนะ 30% กิน antioxidant แหละ ชาเขียวก็กินได้ไม่ใช่ว่าไม่ให้กิน แต่ก็ไม่ใช่แบบกินชงเข้มๆ ทุกวันทุกวันทุกวันตลอดเวลานะ โดยเฉพาะในผู้หญิงที่ วัยใกล้หมดประจำเดือนที่เลือดประจำเดือนมาเยอะๆเยอะๆต้องระวังนะคะมาดูกลุ่มวิตามินกันบ้าง วิตามิน B ให้กิน B รวมไปเลยจ้ะ เพราะความเครียดมันจะยับยั้งการดูดซึมแล้วก็การนำวิตามิน B ไปใช้ 2 เด้งนะ ดูดซึมก็น้อย เอาไปใช้ก็ยาก วิตามิน B เนี่ยสำหรับร่างกายเนี่ย แปลว่าเจอสกัด 2 ด่าน ดูดซึมน้อยถึงแม้ว่าบางทีจะกินเข้าไปเยอะๆ แต่การนำไปใช้ก็จะยากด้วย ยังไงก็ต้องเสริมแหละนะ ดีกว่าปล่อยไปไม่ทำอะไรเลยนะคะ แต่การเสริมวิตามิน B เนี่ยมันจะต้องเสริมแบบ ปริมาณสูง วิตามิน B เนี่ยจะช่วยเรื่องของให้พลังงานนะ ก็เข้าสู่กระบวนการ Krebs cycle นะคะแบบนั้นก็คือ อาหารอะไรที่กินเข้าไปมันก็ไปช่วยในกระบวนการเมตาบอลิซึมก็ผ่านมาเป็น ATP ก็คือเป็นหน่วยพลังงานของร่างกาย นะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ การทำงานของระบบประสาทนะ ตัวที่ 2 คือวิตามิน C นะ ความเครียดก็จะทำให้ร่างกายต้องการวิตามิน C มากขึ้น เพื่อที่จะเป็นตัว Antioxidant นะวิตามินซีนะเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระนะคะต่อต้าน free radicals ต่างๆนะพวกสารอนุมูลอิสระต่างๆ เพราะฉะนั้นร่างกายก็ต้องการวิตามินซีมากขึ้นวันละ1,000 มิลลิกรัมนี่กำลังดีนะตัวหนึ่งที่ must เลยนะคะเธอคือวิตามินดีด็อกระบุไปเลยว่าเป็น D3 ความเครียดมันจะยับยั้งการดูดซึมและเมตาบอลิซึมของวิตามิน D3 คืออย่างนี้ วิตามิน D3 เนี่ยกว่าร่างกายจะเอาไปใช้ได้ มันต้องผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนมากตั้งแต่ว่าเราจะต้องพาตัวเองไปเจอแดด แสงแดด UVB มากระทบผิวเราเปลี่ยนตัวคอเลสเตอรอลในใต้ชั้นผิวหนังเราเนี่ยนะให้กลายไปเป็นวิตามิน D ด็อกเนี่ย ที่ในรูปยังไม่พร้อมทำงาน inactive form ก่อน แล้วมันก็แบบไปเปลี่ยนที่ตับ เปลี่ยนแก๊กแรกก็ยังทำงานไม่ได้ ต่อมาตับส่งไปที่ไต ไตก็เปลี่ยนอีกแก๊กหนึ่งถึงวิตามินดีถึงจะทำงานได้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ร่างกายมันเครียด การดูดซึมวิตามินดีตั้งแต่แรกมันก็น้อยลงไปแล้ว และกระบวนการเมตาบอลิซึมวิตามินดีที่พูดถึงเนี่ยผิวหนังมาตับมาไตอะไรเงี้ย3ออแกนเนี้ยนะกระบวนการเมตาบอลิซึม มันก็น้อยลงไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวิตามินดี3เนี่ยนะกว่าที่จะ action ได้เนี่ย ยิ่งถ้าใครไม่ตากแดดช่วงเครียดด้วยนี่ ยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ กินไปเลยค่ะกินหรือบางคนไปฉีดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็ต้องไปเจาะเลือดตรวจเนาะ วิตามิน D3 เนี่ยก็ ช่วยในเรื่องของกระดูกก่อนเลยงั้นการเสริมวิตามิน D3 เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ชาญฉลาดในการที่จะช่วยในการที่จะทำให้มวลของกระดูกมันหนาแน่นเนาะแล้วก็ยังเสริมในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกายนะคะ วิตามิน D3 เนี่ยก็คือ ก็อาจจะ 10,000 IU ต่อวันนะในช่วงที่เครียดนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงแบบปกติทั่วๆไปก็อาจจะลดลงเหลือสักวันละ 2,500 ถึง 5,000 IU นะ อันนี้เราก็ สรุปแบบนี้นะว่าวันนี้เอาวิตามินมาฝาก 3 ตัว เอา mineral มาฝาก 3 ตัวที่สำคัญมากๆ เลือก 3 ตัว top มาให้นะว่า เวลาเราเครียดเนี่ย เราควรที่จะต้องเสริมเรื่องอะไรบ้างถ้าเป็นเกลือแร่แมกนีเซียมก่อนเลยเนาะเป็นเกลือแร่ก็แมกนีเซียมนะ เรื่องของสังกะสี นะคะ เรื่องของธาตุเหล็กนะ อันนี้คือในกลุ่มเกลือแร่ ส่วนในเรื่องของวิตามินนะ ก็มีวิตามิน B มีวิตามิน C แล้วก็มีวิตามิน D3 โอ้อันนี้สำคัญสุดๆนะจ๊ะ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ